สิบเอ็ด สาเหตุลูกร้องไห้งอแงลูกเป็นอะไรแม่และเราจะดูแลลูกอย่างไร หนึ่ง ลูกร้องไห้เพราะหิวนมสาเหตุที่สองที่ลูกร้องไห้คือลูกร้องไห้เพราะปวดท้อง มีลมในท้อง ไม่ว่าจะเป็นเอาลูกดูดเต้าหรือว่าดูดขวด ดูดไปดูดมาแล้วทำไมแบบดูแบบหลับหูหลับตาแล้วก็ดูแบบท้องแบบแข็งๆดูป่องๆแล้วก็ดูแบบมือก็ต่อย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 ดูไม่สุขสบายเท้าก็แบบจิกจิกจิกแล้วก็ถีบถีบถีบดูมันไม่สุขสบายมือในการกินหยุดก่อนสิจับลูกเลอซิลองจับลูกเลอบางทีค่ะแค่แบบจับเลอเออเอาดีขึ้นเฉยที่เราเอาลูกกินนมเราสามารถจับลูกนะคะทั้งระหว่างกินนมและหลังกินนมได้ถ้าสมมุติว่าเราจับลูกเรอระหว่างกินนมมันจะทำให้นมค่ะมันมีความย่อยและลูกก็จะรู้สึกสบายท้องอ่าคุณจะได้ไม่ต้องแบบไปหนักหักโหมในการจับเรอทีเดียวว่ามหาหิงเนาะคุณแม่สามารถทามหาหิงให้กับลูกได้อ่ามียาเซมิติโคนเด็ก แอร์ เอ็กซ์ เด็กนะคะที่ช่วยขับลมติดบ้านไว้ได้กับคุณหมอพิจารณาจ่ายยาได้อาจจะนวดท้องให้ลูกก็ได้นะก็คือนวดนะคะเป็นวงกลมนะคะเป็น curve นะคะตามนี้ได้เลยขึ้นจากท้องล่างขวาขึ้นมาท้องบนขวา curve มาทางด้านท้องซ้ายบนแล้วก็ curve มาตรงท้องซ้ายล่างแล้วก็วนวนวนแบบนี้ได้เช่นเดียวท้องอืดบางทีบางคนสัมพันธ์กับอาหารที่คุณแม่กินยกตัวอย่างเช่นคุณแม่บางคนค่ะให้ลูกกินนมแม่เวลาที่คุณแม่ให้ลูกกินนมแม่นะคะแม่โบไม่เคยบอกว่าห้ามกินนั่นห้ามกินนู่นห้ามกินนี่ยกเว้นของที่มันให้โทษคือเวลากินอะไรกินเข้าไปปุ๊บสังเกตอาการลูกด้วยว่าฉันกินไปฉันยังอยู่ดีแล้วลูกฉันยังอยู่ดีไหมแล้วก็ถ้าเป็นเด็กนมผงถ้าสมมติว่าเด็กนมผงเนี่ยจะเจอปัญหาท้องอืดได้ว่าเราไม่รู้ส่วนประกอบในนมผงตรงนี้แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าลูกเรากินถูกก็คือจนกว่าลูกเราจะได้กินนมนั้นใส่ปากลูกเราและสังเกตอาการถ้าสมมติว่าอะนมนมอันนี้ค่ะถูกกับลูกของเราก็คือจะต้องกินไปแล้วเนี่ยอย่างน้อยประมาณสัก ห้าถึงเจ็ด วันถ้าสมมติกินไปแล้วโอ้โหท้องอืดร้องไห้โยเยนะคะถ่ายท้องแข็งถ่ายเหลวอ้วกอาเจียนผื่นขึ้นโอ้อันนั้นไม่ใช่แล้วเปลี่ยนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอเพราะฉะนั้นคือบอกไม่ได้โอเคไหมคะข้อที่สามนั่นก็คือว่าการอึมันจะทำให้เขาเฉอะแฉะไม่สุขสบายสังเกตดูค่ะลูกเขาจะทำท่าเหมือนยกแข้งยกขาถูกเปลี่ยนเป็นผ้าอ้อมแห้งเอาหลับสบายเฉยเออเหตุการณ์ร้องไห้สาเหตุข้อที่สี่เมื่อสักครู่ฉี่อึไปแล้วต่อไปสาเหตุข้อที่สี่คือแพ้ส่วนประกอบนะคะที่อยู่ในผ้าอ้อมสำเร็จรูปหรือผ้าอ้อมที่ลูกสวมใส่สมมติว่าลองเปลี่ยนผ้าอ้อมแล้วก็ยังยกแข้งยกขานะคะแล้วก็ดูทรงแบบไม่โอเคแล้วยังแบบมีผื่นผ้าอ้อมหรืออะไรพวกนี้ก็อาจจะแบบเกิดจากการแบบแพ้ส่วนประกอบใดๆของผ้าอ้อมสำเร็จรูปก็อาจจะต้องแบบเปลี่ยนตัวที่แบบลูกไม่แพ้โอเคสาเหตุการร้องไห้สาเหตุข้อที่ห้าร้องไห้โคลิกเอออาการเด็กร้องไห้โคลิกเมื่อลูกเราค่ะอายุประมาณปลายปลายเดือนที่หนึ่งถึงประมาณสามเดือนการร้องไห้โคลิกนะคะจะมีลักษณะพิเศษนะคะแตกต่างจากการร้องทั่วไปนะก็คือลูกจะร้องโดยไม่มีสาเหตุร้องแบบเสียงแหลมร้องชนิดที่ว่าปอบโอยังไงก็ไม่หยุดแล้วก็จะชอบร้องเวลาเดิมของทุกๆวันโมงหกโมงทุ่มหนึ่งสองทุ่มสามทุ่มเอาแล้ว จะเป็นที่ระยะเวลาเดิม ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นช่วงระยะเวลาที่โพเพโพเพก็จะมีการร้องที่แบบร้องไห้เสียงแหลม และไม่ได้มีความเจ็บความป่วยอะไรนะ แต่ร้องเฉยๆ ไม่ไข้ไม่อาเจียนไม่อะไรแต่ร้องอย่างเดียวหลับหูหลับตาร้องค่ะ ในหนึ่งวันเนี่ยนานเกินกว่าสามชั่วโมง แล้วก็จะร้องแบบนี้ค่ะ อาทิตย์หนึ่งเนี่ยร้องอยู่ค่ะสามวันต่ออาทิตย์ และจะร้องแบบนี้ค่ะวนไปจนลูกโตขึ้นอายุสามเดือนถึงจะดีขึ้น สาเหตุของการร้องโคลิกไม่ทราบแน่ชัด แต่เราอะค่ะคิดเชื่อมโยงว่ามันน่าจะเกิดจากการที่นมไม่ย่อย หรือได้รับปริมาณนมที่มากจนเกินไป วิธีการแก้ในเบื้องต้นเราก็จะแนะนำว่ามันเครียดต้องให้คนในครอบครัวค่ะ support คุณพ่อคุณแม่ ให้สามีมาช่วยให้คุณปู่คุณย่านะคะมาช่วยดูแลลูก คุณตาคุณยายมาช่วยดูแลลูก แล้วก็สิ่งที่เราจะพอจ่ายให้กับเด็กได้ก็คือ ยกตัวอย่างเช่นมหาหิงอาทานะคะ เพื่อขับลม แล้วก็ยาขับลมแบบนี้เป็นต้น แล้วเราก็จะแนะนำคุณแม่บอกว่าเวลาให้ลูกกินนมนะคะ อย่างตัวคุณแม่เองนะคะ ก็พยายามให้ลูกกินนมในปริมาณปริมาณที่เพียงพอเหมาะสม กินนมเสร็จแล้วก็จับลูกเรอแบบนี้เป็นต้นนะคะ พอจะช่วยได้ แต่ว่าประมาณสักสามเดือนนะคะ อาการการร้องไห้โคลิกของลูกก็จะดีขึ้น ต่อไปนะคะ สาเหตุข้อที่หกที่ลูกร้องไห้งอแงนะคะ เกิดจากการที่ลูกคุณแม่ง่วงนอนหนักมากแม่ โอ้ยพาฉันไปนอนทีเถอะแต่ละช่วงวัยนะคะเขาจะมีช่วงระยะเวลาของการที่ตื่นขึ้นมาเล่นกับช่วงเวลาระยะเวลาการนอนที่แตกต่างกันออกไป ถ้าสมมติว่าลูกตื่นขึ้นมาเล่นแล้วคุณแม่เริ่มดูทรงแล้วว่าลูกเริ่มเมินเริ่มไม่เล่นอย่างสมมติว่าเราเล่นด้วยต้องน้องลูกก็เมินลูกก็ไม่เล่นด้วยคิ้วก็แดงๆหาวเนี่ยค่ะ คุณแม่รีบเอาลูกนะคะ มากินนมและรีบกล่อมนอนเลยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เธอยังปล่อยผ่านน้อยนิดน้อยหน่อยนะคะ ลูกเธอก็จะเริ่มอยู่ไม่ได้แล้วฉันง่วงนอนมากเลยขยี้หู ขยี้ตาดึงหูดึงผมตบหัวตัวเองนะเอาแล้วคือขจัดไม่ไหวแล้วเนี่ยเธอก็จะคุมกันไม่อยู่แล้ว เธอก็จะแบบเอานอนก็ไม่ยอมนอนนู่นนี่นั่นอ่ะหยุดก่อนค่ะอย่าเพิ่งสู้กันอันดับแรกนะคะ คุณต้องหยุดพฤติกรรมการง่วงเขาให้ได้ก่อน โดยการที่อาจจะห่อตัวลูก อาจจะอุ้มลูกแนบอก อาจจะให้ลูกดูดจุกปลอม หรือว่าอาจจะเอาลูกมาดูดเต้านะคะ เพื่อทำให้อาการที่ลูกง่วงค่ะสงบลงก่อน เพื่อทำให้อาการที่ลูกค่ะแบบ over time baby สงบลงก่อนและคุณถึงค่อยกล่อมลืมจัดเวลานอนให้เป็นเวลาเดิมของทุกๆวันเซตให้มันเป็นเวลาของทุกๆวัน เด็กโดยทั่วไปฝึกเขาแบบไหน เขาก็จะมีความนะคะคุ้นชินกับช่วงเวลานั้นๆ พอถึงช่วงเวลานั้นๆเขาก็จะยอมกินนมเขาก็จะยอมนอนนะคะ ลองไปฝึกดูแต่เหตุข้อที่เจ็ดนะก็คือแม่ลูกฟันขึ้นหรือเปล่าฟันขึ้น ลูกเนี่ยสามารถฟันขึ้นได้ตั้งแต่สี่เดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองเดือนสิบสามเดือนสิบสี่เดือนสิบห้าเดือนสิบหกเดือนสิบเจ็ดเดือนสิบแปดเดือน โอ้ยเหนื่อยนะคะเนาะคือช้าสุดนะคะก็คือไม่เกินประมาณปีครึ่งที่ลูกฟันขึ้นแน่นอนไม่สุขสบาย เปิดปากลูกคุณดูเลย คุณจะเห็นเลยว่าฟันของลูกเนี่ยค่ะจะมีตอ ซีดๆขาวๆแข็งๆเกิดขึ้น หรือบางคนก็จะแบบมีแดงๆรอบ ลูกก็จะร้องไห้งอแงนะคะ นอนหลับก็นอนหลับไม่สนิทตอนกลางคืนก็จะร้องจ้าขึ้นมาไม่มีเหตุผล หรือว่าบางคนก็จะครางอ้อยอ้อยอ้อยคือคือปวดมันมันเจ็บมันปวดถึงนึกออกไหมนมก็จะกินน้อยลงเพราะรู้สึกว่ามันทรมานมันเจ็บมันปวดจังเลยอาหารก็จะกินลดน้อยลงอ่านะคะแล้วก็คุณก็คุณก็จะสังเกตว่าถ้าเอาลูกเข้าเต้า ลูกก็จะกัดแต่เต้าตลอดดูดจุกก็จะกัดแต่จุกตลอดนะคะเนาะอยากกัดอยากขบไปทั่วและน้ำลายก็ไหล ไปหมดเลยช่วยดูแลลูกได้ดังนี้นะคือว่า ถ้าลูกมีน้ำลายไหลเอาผ้าชุบน้ำเช็ดนะคะแล้วก็อย่าลืมทาครีมนะคะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเมื่อไหร่น้ำลายมันไหลมันมีเอนไซม์นะคะในน้ำลายของลูกเราเนี่ยค่ะมันมีเอนไซม์ถ้าสมมุติว่าผิวหนังตรงบริเวณนั้นนะคะมันมีความที่อ่อนแอผิวเด็กอะพร้อมที่จะแบบสูญเสียความชุ่มชื้นได้ตลอดถ้าผิวหนังมันอ่อนแอนะคะแล้วมันมาเจอเอนไซม์สวัสดีค่ะเธอพร้อมให้ฉันกัดเซาะผิวหนังเธอหรือยังโอเคพร้อมแล้วฉันจะกัดเซาะผิวหนังเธอนะคะแล้วจะเกิดผื่นขึ้นมาในทันทีในบัดดลเพราะฉะนั้นก็คือผ้าชุบน้ำเช็ดออกนะคะครีมทาผื่นแดงคันก็สามารถใช้บีเพนเทนเซนซิเดิร์มได้หรือว่าทาครีมนะคะที่มันมีส่วนช่วยเคลือบนะคะผิวหนังไม่ให้มันมีน้ำลายอะค่ะมีการกัดเซาะแบบนี้ได้นึกออกไหมคะมีการแบบกัดขบอย่างเงี้ยค่ะสามารถนวดเหงือกให้ลูกได้วิธีการนวดเหงือกที่ง่ายที่สุดในโลกก็คือว่าเอาผ้าก๊อซนะคะพันนิ้วนะคะอันนี้เหงือกลูกถูถูกว่าแครอทนะคะไปแช่ช่องฟรีซเย็นๆนะคะแล้วก็ให้มาลูกกัดอ่ะมันก็จะช่วยทุเลาอาการปวดฟันคันเหงือกของลูกลงได้ถ้าลูกมีไข้พาราป้อนได้เพื่อลดอาการนะคะปวดฟันของลูกแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณแม่เห็นว่าเหงือกค่ะมันมีความแดงแล้วลูกมีไข้แล้วลูกงอแงเหมือนแบบมันจะอักเสบเลยหาหมอฟันเหตุข้อที่แปดที่ลูกร้องไห้งอแงเกิดลูกเรานะคะกลัวการพรากจากเนี่ยเขาอ่ะจะมีความรู้สึกว่าการที่นอนหลับเนี่ยค่ะมันเป็นการที่มองไม่เห็นคุณพ่อคุณแม่แล้วมันจะทำให้เขาค่ะรู้สึกว่าพ่อแม่นี่หายไปจากชีวิตเขาบางทีการที่แบบเขาต้องตื่นขึ้นมาตอนกลางคืนเพื่อดูว่าพ่อแม่อยู่กับฉันหรือเปล่านะคะแล้วเขาก็จะร้องนะคะถ้าสมมติว่าเป็นแบบนี้สิ่งที่คุณแม่ช่วยลูกได้คือแม่อยู่นี่ลูกแม่อยู่นี่เนี่ยค่ะเอาพี่ตุ๊กตาแล้วใส่เป็นเสื้อผ้าที่เป็นเสื้อผ้าของคุณแม่มันจะมีกลิ่นของคุณแม่อยู่แล้วก็ให้ลูกนอนกอดลูกเขาก็จะมีความรู้สึกว่าแม่อยู่กับฉันแม่ได้ไม่ได้หายไปไหนสาเหตุข้อที่เก้าแม่ไข้ลูกคุณไอลูกคุณเจ็บคอลูกคุณหายใจไม่สะดวกลูกคุณท้องเสียลูกคุณป่วยหรือเปล่าถ้าสมมติว่าป่วยก็ไปหาหมอเหตุข้อที่สิบนั่นก็คือว่าลูกร้องไห้งอแงหนักมากเลยนะคะจากอะไรเอ่ยๆมันมากระตุ้นยกตัวอย่างเช่นลูกคุณก็เล่นอยู่ดีๆแหละแต่ว่าเพื่อนก็มาเล่นนู่นนี่นั่นชงเชงวงเวงโตทะเลาะกันแย่งของกันนู่นนี่นั่นมันถูกกระตุ้นไปหมดคือแบบอะไรยังไงก่อนฉันฉันฉันมาทำอะไรอยู่ตรงนี้แล้วพาลูกออกมาจากตรงที่มันถูกกระตุ้นก่อนนะคะพามาในมุมที่แบบเงียบๆไม่ให้เขารู้สึกว่าแบบถูกแบบกระตุ้นหรือว่าคุกคามเดี๋ยวก็จะดีขึ้นสุดท้ายสาเหตุข้อที่สิบเอ็ดที่อากาศไหมเอออากาศในวันนั้นอาจจะร้อนอบอ้าวลูกหรือหนาวจนเกินไปไหมที่สัตว์กัดลูกเล่นได้เส้นอะไรที่แบบผ้าหงผ้าห่มรัดนิ้วลูกรัดขาลูกอะไรหรือเปล่านี่ก็เลยเป็นสิบเอ็ดสาเหตุลูกร้องไห้งอแงลูกเป็นอะไรแม่และเราจะดูแลลูกอย่าง